สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holidaythai ทุกท่านครับ สวัสดีพี่แดงครับ ที่พี่แดงถามเรื่อง post วิดีโอนะครับ ผมก็ขอทำวิดีโอนี้ไว้ให้พี่แดงดูเลยนะครับ จะได้เวลางงๆก็เข้าดูวิดีโอนี้นะครับ วิธีการ post วิดีโอนะพี่แดงเบื้องต้นนะครับ พี่แดงเปิด Holidaythai ไว้นะครับ ตามหน้าจอนี้ อันที่สองนะครับ เปิด YouTube นะครับนะครับ อันนี้ผมลองเปิดของลำหลอยแซบนะครับ เห็นว่าเป็นรายการดังอยู่ตอนนี้นะครับ ทีนี้ผมจะเอาวิดีโอของลำหลอยแซบนะครับ ไปโพสต์ใน Holiday Holidaythai ได้อย่างไรนะครับ ตามขั้นตอนนี้นะครับ เบื้องต้นเมื่อเราเปิด Holidaythai ขึ้นมานะครับ ก็เข้าหน้าบ้านของฉันนะครับ หน้าบ้านของฉัน ให้ดูที่กรอบนะครับ กรอบตรงคิดอะไรอยากพูดอะไรอยากแบ่งปันอะไรใส่เลยตรงนี้นะครับ ซึ่งข้างๆคำว่าแทรกไอคอนนะครับ จะมีคำว่าแนบตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถแนบได้สองอย่างคือแนบรูปภาพนะครับ อีกอันหนึ่งคือแนบ YouTube นะครับ หรือวิดีโอ วิธีการแนบวิดีโอก็คือคลิกไปที่ปุ่มนี้เลยครับ เมื่อคลิกไปที่ปุ่ม YouTube นะครับ จะขึ้นให้เราใส่ ยู อาร์ แอล ของ YouTube นะครับ ตรงนี้นะครับให้กลับไปที่ YouTube ครับ หลังจากนั้นครับให้เลือก ยู อาร์ แอล ในช่องนี้นะครับ คลิกแล้วก็ลากให้เป็นแถบดำนะครับ ผมจะสอนวิธีไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดนะครับ ให้คลิกขวาตรงนี้นะครับ หลังจากที่ไฮไลท์แล้วนะครับ เลือก Copy ครับ หลังจากนั้นไปที่หน้า Holidaythai ครับ เข้ามาคลิกขวาในช่องนี้ครับ แล้วก็คลิกซ้ายวางครับ เท่านี้เองครับ จบแล้วนะครับ วิธีการวางไฟล์วิดีโอหรือ ยู อาร์ แอล ของวิดีโอลงใน Holidaythai เราจะพิมพ์อะไรเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ผมพิมพ์ว่า test นะครับ test วิดีโอแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดแนบครับ ก็จะขึ้นเป็นวิดีโอที่เราจะแนบ มีรายละเอียดที่เราใส่เพิ่มเติมนะครับ หลังจากนั้นกดโพสต์แชร์ครับ เท่านี้ครับ เราก็จะได้วิธีการแนบไฟล์วิดีโอลงในเว็บ holiday thai dot com สำหรับตอนนี้ขอบคุณมากครับ รักทุกคนครับ